มาดูโจทย์สมาคมคณิตศาสตร์ม.ปลายปี หกสิบเจ็ด ข้อ สาม กันนะครับ ข้อนี้เขาบอกว่าสมมุติว่ายูเนียนของโดเมนและเรนจ์ของความสัมพันธ์นี้ เป็นแบบนี้นะครับ ได้มาแบบนี้ แล้วเขาบอกว่าค่า a บวก b บวก c บวก d เนี่ยจะเป็นเท่าไหร่นะครับ มาเดี๋ยวเราจะทำการหาโดเมนและเรนจ์ของฟังก์ชันตัวนี้กันนะครับ ก็เดี๋ยวพี่ขอลบไปก่อนแล้วกันนะครับ มาหาโดเมนนะครับ ก็เขียนเลยว่าโดเมนนะ โดเมนคืออะไรครับ โดเมนคือค่า x ที่เป็นไปได้ทั้งหมดเนาะ ดังนั้นเวลาเราจะหาโดเมนเราต้องจัดให้อยู่ในรูปอะไรครับ เราต้องจัดให้อยู่ในรูป y เท่ากับตัว x นะครับอ่าดังนั้นเราลองดูว่าจากฟังก์ชันที่เรารู้เนี่ย ถ้าเราปรับให้เป็น y เท่ากับ x เนี่ย ก็อาจจะเอาตัวรากที่สี่ของ y ลบสี่ไว้ฝั่งซ้ายนะ แล้วก็ในส่วนฝั่งขวาเนี่ย น้องก็ใช้เป็นสามลบอะไรครับ square root ยี่สิบห้าลบ x กำลังสองเนาะ อ่าโอเค พอถึงตรงนี้แล้วเนี่ย เราลองสังเกตดูนะครับว่าฝั่งซ้ายของเราเนี่ย เป็นรากที่สี่นะครับ รากที่สี่ ถ้าถอดออกมาแล้วเนี่ยไม่มีสิทธิ์ติดลบแน่นอนนะ หมายความว่าฝั่งเนี้ย ค่าต้องเป็นมากกว่าเท่ากับศูนย์นะ ทำให้ในส่วนของฝั่งด้านนี้ฝั่งที่เป็นสามรูท อ่าสามลบกับรูทยี่สิบห้าลบ x กำลังสองเนี่ย ฝั่งนี้ก็เลยเกิดอาการคืออาการ ติดเชื้อไปด้วยนะครับ นั่นคือหมายความว่าฝั่งนี้ก็จะต้อง มากกว่าเท่ากับศูนย์ไปด้วยนั่นเองนะ อ่ะโอเคนะครับ เดี๋ยวเราก็จะลองแก้กันดูนะครับ ลองแก้กันดูก็จะได้เป็นอะไรเนี่ย อ่าเดี๋ยวพี่ย้ายข้างไปแล้วกันครับ เอาลบคูณตลอดแล้วกันนะ เอาลบคูณตลอดก็จะได้เป็น รูทยี่สิบห้าลบ x กำลังสองลบสามน้อยกว่าเท่ากับศูนย์เนาะ แล้วก็ทำไงต่อดีครับทีนี้ ย้ายเลขสามไว้อีกฝั่งหนึ่งนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นรูทยี่สิบห้าลบ x กำลังสองนะ ทีนี้ เราก็ลองยกกำลังสองทั้งสองฝั่งนะครับ ในส่วนของ square root ก็จะหลุดไปนะ ก็จะได้ยี่สิบห้าลบ x กำลังสองน้อยกว่าเท่ากับเก้าเนาะ แล้วก็เอาลบคูณตลอดแล้วกันนะครับ เพื่อไม่ให้ตัว หน้า x กำลังสองเนี่ยเขาติดลบนะ ก็จะได้เป็น x กำลังสองลบยี่สิบห้า เครื่องหมายก็กลับด้านนะครับ ตัวนี้ก็ลบเก้าเนาะ ย้ายเก้ามาบวกนะครับ ก็จะได้ x กำลังสองลบสิบหกมีค่ามากกว่าเท่ากับศูนย์นะ อ่ะพอได้แบบนี้แล้วก็ สามารถแยกสองวงเล็บได้เป็น x ลบสี่ x บวกสี่มีค่ามากกว่าเท่ากับศูนย์เนาะ โอเค เก็บตรงนี้ไว้นะครับ เก็บตรงนี้ไว้ เก็บตรงนี้ไว้ก่อนนะ ตรงนี้คือโดเมนของเรานะ นี่คือโดเมนนะ แต่ว่ายังตอบแค่นี้ไม่ได้นะครับ ยังมีอีกส่วนหนึ่งที่เราจะต้องระวังนะครับ ก็คือส่วนที่อยู่ใน root ส่วน นั่นคืออะไรครับ ยี่สิบห้าลบ x กำลังสองตัวนี้นะครับ เดี๋ยวพี่จะลองดูนะครับว่าตัวนี้อ่าในตัวนี้นะ เราต้องพิจารณาตัวนี้ด้วย ก็ ยี่สิบห้าลบ x กำลังสองของเราก็ต้องมากกว่าเท่ากับศูนย์ด้วยนะ พอรู้อย่างนี้แล้วก็เอาลบคูณตลอดเหมือนเดิมนะครับ ก็จะได้ x กำลังสองลบยี่สิบห้ามีค่าน้อยกว่าเท่ากับศูนย์ แยกสองวงเล็บได้เป็น x ลบห้า x บวกห้านะ นะพอได้แบบนี้แล้วอ่ะ mark ไว้นะครับ ตอนนี้เราสามารถตอบโดเมนได้แล้วนะ โดเมนคืออะไรนะครับ โดเมนเดี๋ยวลองดูซิว่า โดเมนจะได้อะไรนะ โดเมนก็คือ เขียนเส้นจำนวนก่อนเลยนะครับ โดเมนก็คือ เอาตรงนี้ก่อนแล้วกันนะ ตัวนี้เขาบอกว่า เป็นสี่กับลบสี่เนาะ ก็เขียนตรงนี้เป็น ลบสี่กับสี่ ตรงนี้ก็เป็นเครื่องหมายปิดนะครับ อ่ะปิด มากกว่าก็ อ่ะช่วงมากก็จะไปฝั่งนี้นะครับ นี่คือช่วงเปิด ต่อไปอีกตัวหนึ่งที่เราหามาก็คือในส่วนของตัวนี้นะ ก็จะอยู่ที่ห้ากับลบห้าเนาะ น้องก็เขียนไปว่าลบห้ามันอยู่ตรงนี้นะครับห้าอยู่ตรงนี้ แล้วก็ช่วงน้อยกว่าก็คือเอาช่วงด้านในนะอ่ะได้มาแบบนี้ ซ้ำกันตรงไหนเนี่ย ซ้ำกันในส่วนตรงนี้นะครับ โอเค ตอนนี้น้องก็จะได้โดเมนมาแล้วนะ เอาซ้ำกันตรงนี้นะครับ โอเค อ่ะเดี๋ยวเขียนไว้นิดนึงนะว่าโดเมนคืออะไรนะครับ ดังนั้นนะครับโดเมนของเราเนี่ยมีค่าเป็น ปิดลบห้าถึงลบสี่แล้วก็ยูเนียนกับอะไรครับ ปิดสี่ถึงห้านะครับอ่ะเก็บตรงนี้ไว้ก่อนนะ ต่อไปเดี๋ยวเราจะไปหา range นะครับอ่ะเวลาหา range ทำไง range ก็จะทำตรงข้ามกับการหาโดเมนนะครับ ก็คือเขียนในรูปของ x เท่ากับ y นั่นเองนะครับอ่ะลองเขียนดูนะครับ ในส่วนของ range บ้างอ่ะ range เนี่ยเราสามารถหาได้จาก เดี๋ยวพี่เอาในส่วนตัว x เนี่ยตัวนี้เป็น x นะ เดี๋ยวจะวางไว้ฝั่งซ้ายนะครับ ก็เขียนว่า square root ยี่สิบห้าลบ x กำลังสอง เป็นไงเนี่ย เท่ากับอะไรครับสามลบกับ รากที่สี่ของ y ลบสี่นะครับ แบบนี้นะ ตรงนี้ขอเลื่อนขึ้นไปก่อนนะ มา พอถึงตรงนี้แล้วเราทำไงต่อดีครับ เราก็ใช้วิธีเหมือนเดิมเลยอะฝั่งนี้เป็นไง ฝั่งนี้มันเป็น square root ใช่ปะ แสดงว่าเขาไม่มีทางติดลบแน่นอน ค่าฝั่งนี้ต้องมากกว่าเท่ากับศูนย์นะครับ ก็เลยทำให้ในส่วนของฝั่งขวาเนี่ย เกิดอาการติดเชื้อด้วยนะ ก็เลยต้องมากกว่าเท่ากับศูนย์ไปด้วยเลยนะ ก็จะเป็นสามลบ รากที่สี่ของ y ลบสี่ต้องมากกว่าเท่ากับศูนย์ไปด้วยนะครับก็เอาลบคูณตลอดนะครับ ก็จะได้รากที่สี่ของ y ลบสี่ลบสามเนี่ย น้อยกว่าเท่ากับศูนย์เนาะ หลังจากนั้นก็ยังไงย้ายเลขสามไปอ่ะ ฝั่งนี้ก็จะเป็นรากที่สี่ของ y ลบสี่นะ แล้วก็ยกกำลังสี่ไปนะครับ ก็จะได้ y ลบสี่น้อยกว่าเท่ากับอะไรครับสามกำลังสี่มีค่าเป็นแปดสิบเอ็ดนะครับ ย้ายข้างไปน้องก็จะได้ว่า y เนี่ยมีค่าน้อยกว่าเท่ากับอะไรครับ น้อยกว่าเท่ากับแปดสิบห้านะครับ อ่ะโอเค ก็ได้มาประมาณนี้นะ ทีนี้มีอะไรไหมที่เราต้องระวังนะครับ ก็เหมือนเดิมเลยครับ คล้ายๆกับเมื่อกี้เลยนะ ตรงนี้นะครับ สิ่งที่อยู่ในรากรากคู่นะครับ จะต้องมากกว่าเท่ากับศูนย์ไปด้วยนะ ที่เอาตรงนี้ออกมาเขียนนะครับ น้องก็จะรู้ว่า y ลบสี่ของเราเนี่ยต้องมากกว่าเท่ากับศูนย์ไปด้วยนะ y ก็เลยต้องมากกว่าเท่ากับสี่นะครับ อ่ะทีนี้ลองเขียนเส้นจำนวนดูนะ ลองเขียนเส้นจำนวน แล้วเดี๋ยวเราจะได้ในส่วนของเรนจ์นะครับ ลองเขียนไปซิก็จะได้อะไรออกมาเนี่ย y มากกว่าเท่ากับสี่ใช่ไหม แล้วก็ยังไงเอ่ย น้อยกว่าเท่ากับแปดสิบห้านะครับ โอเค งั้นเราสามารถตอบได้เลยว่าตัว range คืออะไรครับ ดังนั้น range ของเราเนี่ยอยู่ที่ปิดสี่ถึงปิดแปดสิบห้านะครับ โอเค พอได้แบบนี้แล้วสิ่งที่โจทย์เขาอยากได้คืออะไรนะครับ สิ่งที่โจทย์อยากได้ก็คือแป๊บนึงนะ ตรงนี้โดเมนใช่ป่ะเราหามาแล้วนะ ตรงนี้คือ range นะครับ โจทย์เขาบอกว่า เขาจะเอาโดเมนกับ range มาทำอะไรกันนะ เดี๋ยวขึ้นไปดูนิดนึงนะ เขาจะเอาโดเมนกับ range มันมา union กันนะครับ อ่า union กัน พอ union กันแล้วก็จะได้ตรงนี้ออกมา แล้วให้เอาส่วนเนี้ยแยกเป็น A B C D เนี่ยเอารวมกันแล้วก็ตอบข้อนี้นะครับ อ่าลองดูนะ ลองเอา union กันดูนะ ในส่วนของโดเมนกับ range เนี่ย ถ้าน้องเอา union กันเกิดอะไรขึ้นครับ union นะ ดังนั้นโดเมนนะที่เขียนว่าโดเมนนะครับ union กับ range นะครับ ได้ออกมาเป็นอะไรครับ ถ้าดูจากตรงนี้แล้วอ่ะตัวเนี้ย union กันสองตัวเนี่ย union กันก็จะได้ช่วงออกมาเป็นอะไรเอ่ย ได้เป็น ปิดลบห้าถึงปิดลบสี่นะครับ แล้วก็ union กับอะไรครับ ปิดสี่ไปจนถึงแปดห้านะครับ ตอนนี้น้องก็จะรู้แล้วว่าตัว A เป็นอะไรครับ A คือลบห้าสี่ B คือลบสี่นะครับ C ก็คือสี่แล้วก็ D คือแปดห้าเนาะ อ่านั้นเราสามารถตอบได้เลยว่าอะไรครับ เอาทุกอย่างมารวมกันก็ลบห้าบวกลบสี่บวกสี่บวกแปดห้านะครับคำตอบที่ได้ก็คือแปดสิบนั่นเองนะครับ อ่า ข้อนี้ก็คำตอบคือแปดสิบนะครับ ก็เรียบร้อยนะครับสำหรับข้อที่สามนะครับ
ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่ง เพื่อที่จะไม่พลาดสาระดีๆ ในคลิปต่อๆไปนะครับ